สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์ เมืองไทย 360 องศามานำเสนอครับ พรรคร่วมแตกแต่ไม่หัก ยุบสภาปีหน้า เห็นอาการความขัดแย้งภายในพรรคร่วมรัฐบาลเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าความพยายามเก็บอาการให้มากที่สุด แต่ก็ยังปิดบังเอาไว้ไม่ได้ทั้งหมด ที่เห็นชัดเวลานี้ก็คือ ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งสองพรรคหลังก็มีเงื่อนไขและความจำเป็นต่างกัน แน่นอนว่า ร่องรอยความขัดแย้งมีให้เห็นมาพักหนึ่งแล้ว ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยและระหว่างพรรคเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติ ที่เห็นชัดก็คือเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมกฎหมายประชามติ ที่ภูมิใจไทยหนุนสวในเรื่องประชามติสองชั้น และยังลงมติสนับสนุนในสภาผู้แทนอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ดินเขากระโดงที่แต่ละฝ่ายดูแลหน่วยงานสำคัญ เช่นกระทรวงคมนาคมการรถไฟแห่งประเทศไทย ขณะที่อีกฝ่ายดูแลกระทรวงมหาดไทยกรมที่ดิน ขณะที่ฝ่ายพรรคเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาตินอกจากเรื่องกฎหมายสำคัญดังกล่าวแล้ว ยังมีเรื่องผลประโยชน์ด้านพลังงาน ที่พรรครวมไทยสร้างชาติโดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานยืนขวางอยู่ อย่างไรก็ดี หากพิจารณากันตามตัวเลขแล้วโอกาสที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะถูกเขี่ยออกไปมีมากกว่าพรรคภูมิใจไทย แต่ถึงอย่างไรเมื่อพิจารณากันตามสถานการณ์แล้วการเขี่ยหรือไม่เขี่ยคงยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้เป็นแน่ เนื่องจากทุกอย่างยังไม่สุกงอมพอ อีกทั้งยังเป็นช่วงที่ทางพรรคเพื่อไทยและคนที่เป็นเจ้าของพรรคอย่างนายทักษิณชินวัตรยังไม่มั่นใจเต็มร้อย แต่หากทุกอย่างมีความชัดเจนและทางนายทักษิณมีความมั่นใจว่า สามารถคุมสภาพได้เบ็ดเสร็จแล้วเชื่อว่า คงจะมีการยุบสภาเพื่อล้างไพ่ใหม่ภายในปีหน้า ซึ่งน่าจะเป็นช่วงกลางปีเป็นต้นไป เมื่อวกมาที่ความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทย แม้ว่าจะระหองระแหงและเริ่มรุนแรงเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ แต่รับรองว่ายังไม่มีใครกล้าแตกหักแน่นอน โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทย คงไม่อยากเป็นฝ่ายค้าน ขณะที่พรรคเพื่อไทยก็ยังต้องการพึ่งพาเสียงสนับสนุนจากนี้อยู่ต่อไป เพราะหากเคลียร์ออกไปจำนวนสสที่หายไปกว่า70คนก็ทำให้เสียความสมดุลทันที ภาพที่เห็นการออกรอบกอล์ฟเมื่อวันก่อนที่มีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยร่วมกวนกับนายทักษิณ ตามนัยยะว่าต้องการประสานรอยร้าว ซึ่งก็ชัดเจนว่าบรรยากาศยังชื่นมื่นไม่มีอะไรในกอไผ่ เปล่าครับไม่มีอะไรครับปีหนึ่งกวนก็นัดกันครั้งสองครั้งและไม่มีการพูดคุยสถานการณ์การเมืองกับนายทักษิณ ดูแต่วงช่วยกันจับและคุยกันเรื่องในอดีตและสิ่งที่ต้องการจะเห็น นายอนุทินตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องการเคลียร์ปัญหาความขัดแย้งในรัฐบาล ถามว่าเรื่องที่ต้องการจะเห็นหมายถึงเรื่องอะไร นายอนุทินกล่าวว่าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องประชาชนความร่วมมือจะทำให้เป็นรูปธรรมสำเร็จด้วยความรวดเร็วซึ่งเราปฏิบัติต่อกันมาด้วยดีมาโดยตลอด ส่วนเรื่องที่นายทักษิณพูดว่าอีแอบหมายถึงใคร หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่า ทำไมต้องไปถามคนเราต้อง action speak louder than words การกระทำสำคัญกว่าคำพูด ซักได้ว่า สอบถามประเด็นที่นายทักษิณระบุว่ารอเร็วไปหน่อยหรือไม่ หลังจากออกมาคัดค้านร่างพรบกลาโหม นายอนุทินกล่าวว่าไม่ได้คุยและไม่คุยเรื่องเก่า ท่านไม่ได้หมายถึงผมชัดเจนอยู่แล้วท่านบอกว่าพรรคที่ไม่มาแต่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยวิ่งตาลีตาเหลือกตอนเลขาธิการนายกโทรไปตามให้มาประชุมครม.เพื่อสนับสนุนและร่างพรก.เกี่ยวกับภาษีในวันที่ 11 ธันวาคมเพราะวันนั้นนัดหมอไม่ได้ไปทำหล่อหรือยิงเลเซอร์ แต่ไปตรวจติดตามหัวใจพลิ้วเพราะเต้นเร็วกว่าปกติซึ่งประเด็นที่นายทักษิณพูดไม่ได้หมายถึงผมและพรรคภูมิใจไทยแน่นอนเมื่อดูข้อเท็จจริงไม่ใช่แน่นอน ถามว่า ติดใจว่าพรรคเพื่อไทยออกแคมเปญ180 วันรอได้เพื่อรัฐธรรมนูญประชาชนอย่าเชื่ออีแอบล็อกสองชั้นรัฐบาลต้องลงเรือลำเดียวกันหรือไม่ หลังพรรคภูมิใจไทย ลงมติเห็นด้วยกับเสียงข้างมากสองชั้น นายอนุทินกล่าวว่า ไม่ได้ติดใจเป็นไปตามกระบวนการของรัฐสภาและระบอบประชาธิปไตย ต่อให้พรรคไม่เห็นด้วยก็เป็นแนวทางของพรรคภูมิใจไทย ไม่ใช่พอเสียงข้างมากบอกเห็นด้วยพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วย แล้วไปตั้งเวทีข้างสภาหรือที่ไหนไปนั่งโจมตีต่อไป เราก็ทำตามกติกา ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้ง แน่นอนว่า นายอนุทินย้ำหนักแน่นว่าไม่มีความขัดแย้งใดๆทุกอย่างมองไปข้างหน้า ซึ่งภาพที่เห็นมันก็อธิบายชัดเจนแล้วว่าไม่มีความขัดแย้ง หรือหากมีก็เคลียร์กันลงตัวแล้วอะไรประมาณนั้น ขณะเดียวกัน หากพิจารณาถึงความจำเป็นนาทีนี้ถือว่าทั้งคู่ยังต้องพึ่งพากันอยู่ ขณะเดียวกัน หากพิจารณาจากความเคลื่อนไหวของนายทักษิณและพรรคเพื่อไทยเวลานี้ กำลังกระชับพื้นที่ในสนามการเมืองท้องถิ่น อย่างการเลือกตั้งนายกอบจ.อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะในจังหวัดใหญ่ๆสำคัญ มีการกวาดต้อนบ้านใหญ่เข้ามาเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะส่งผลต่อการเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง เพราะหากควบคุมตรงนี้ได้ ก็จะทำให้การเพิ่มจำนวนสสในคราวหน้าได้มากขึ้น เพราะการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปีหน้า มีพร้อมกันทั่วประเทศหลายจังหวัด และที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยกวาดมาได้หลายจังหวัดแล้ว อีกทั้งการเลือกตั้งนายกอบจ.ครั้งนี้ ยังเป็นการวัดความนิยมของพรรคเพื่อไทยและกระแสของนายทักษิณได้อีกด้วย เพราะมีการส่งผู้สมัครในนามพรรค ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่พรรคเพื่อไทยหันมาให้การสนับสนุนอย่างจริงจังแบบนี้ ดังนั้นหากทุกอย่างผ่านก็ยิ่งสร้างความมั่นใจ และนี่อาจเป็นเงื่อนไขสำคัญให้เกิดการยุบสภาได้ในราวปีหน้า ซึ่งน่าจะเป็นช่วงกลางปีเป็นต้นไปก็เป็นไปได้สูง ดังนั้น หากให้สรุปแบบรวมๆสำหรับบรรยากาศของพรรคร่วมรัฐบาลเวลานี้ก็ต้องบอกว่า มีปัญหาขัดแย้งแน่นอน โดยเฉพาะระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยและรวมไทยสร้างชาติ เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแตกหัก เพราะยังไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้าน ขณะเดียวกัน แม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะถือไพ่เหนือกว่า แต่หากเขี่ยบางพรรคออกไป มันก็จะเสียความสมดุล และยิ่งในบรรยากาศที่ผลงานไม่โดดเด่น ตัวนายกรัฐมนตรีถูกวิจารณ์เรื่องวุฒิภาวะแบบนี้ คงไม่ทำอะไรผลีผลามแน่ แต่ขณะเดียวกัน ต้องจับตาดูผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ทั่วประเทศในเดือนกุมภาพันธ์ หากผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยกวาดที่นั่งได้เป็นกอบเป็นกำแล้วล่ะก็ มีโอกาสที่จะมีรายการยุบสภาล้างไพ่ใหม่ในช่วงกลางปีหน้าเป็นต้นไป เพราะถือว่ามั่นใจแล้วยังคุมได้และเอาอยู่ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ